นี่เรามามัด หนังมาแต่เล่า หนังมาแต่เล่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บคักผมกินแล้ว
ไอ้โตตลาดแตก เนื้องัวเด้อครับ
เอาไปแกงขี้เหล็กนะครับ ไปอ้อมก็ได้ครับ ไป เฮ็ดหมักฝรั่งก็ได้ครับเคี่ยวเคี่ยวยำยำยำไข่
ใส่กรอกเด้อครับใส่กรอกเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนครพนมนะครับนครพนมไทยนครพนมนะครับเนี่ย
ยายแลเด้อยายแลเด้ อมาเด้อยายแลเด้อ
ไทยนครพนมหนังหมักโคกเป็นบอส่งออกนอกนะผมพูดสูตรอยู่เด้อแต่ผมบ่บอกใครดอก นี่ครับ ไทยนครพนมครับเฮ็ดแซ่บอีหลีครับสูตรเขาเจ้านี่มักใส่โคกด้วยครับ แต่ว่าก็บอกบ่ได้ดอกครับอาชีพเขานะครับ
ของฉันตึงไว้ตึงจนจะแตกเลย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ หนังหนาๆเลยครับผม จีหนังนะครับจีหอยแล้วก็จะมาลืมจีหนังด้วยครับ
โอ้มันจะติดหนังอ่ะ
ฮะ
มันจะติดเศษนะหนัง
โอเคโอเค พี่ชายบอกนี่มาซาล่าเหรอ โอเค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 
เอาทำเลยทำเลยได้อยู่
โอเค
จับติดมาไม่ได้
อ่าโคเล็ก มัดสุดท้ายได้เจ็ดขีดได้ไหม มัดสุดท้ายได้เจ็ดขีด โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่มักโคกเด้อมักโคกมักโคก นัวแซ่บส่งไปต่างประเทศนะครับ ฮอลแลนด์สวิตเซอร์แลนด์แคนาดานะครับและแคเมรูนนะครับ นี่ เจ้าไปเฮ็ดหยังกินวะติเอ้าเขาเจ้าคือกินเป็นวะติเอ้าคนอีสานก็ไปแต่งงานกับคนเมืองนอกหั่นเด้โอ้ยเนาะ <laughs> เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับการถนอมอาหารนะครับ ยิ่งคนจีนนี่เขาแขวนเป็นผืนเลยนะเขาแขวนที่ห้องครัวเขาอ่ะผมเคยไปอยู่กับคนจีนห่อนะครับ เขาจะแขวนแขวนกับข้าวทุกอย่างเขาไม่ไม่ค่อยมีตู้เย็นหรอก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นหนังเนี่ยเขาจะแขวนไว้แขวนไว้ในครัวแหละแล้วเวลาจะใช้ก็ตัดมานะตัดมาแล้วก็เอามา เอามาเผาไฟเผาไฟแล้วก็ทุบทุบทุบแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาหั่น เนี่ย นี่ก็เป็นการถนอมอาหารนะครับทำให้มันแห้งนะครับ โอเคครับผม ก็ต้องใส่ตู้เย็นด้วยครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับนี่ครับหนังครับจี้หอยแล้วก็อย่าลืมจี้หนังด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หน้าหนาวก็สิมาแล้ว ซื้อผักอีเลิศไปใส่แน่เนี่ยเว้ย โอเคครับพ่อแม่พี่น้องจากลากันไปก่อนแต่เพียงสำนีนะครับผมพอกันนะครับตลาดแรกนะครับผม standby รอนะครับมานะครับพร้อมบริการนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย มาแล้วคุณแม่นะครับทีมงานนะครับนี่ครับ คุณยายนะครับทีมงานเอาบุญนะครับเอาบุญน้ำกันนะครับ คุณแม่สงกรานต์นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากได้เมียอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากได้เมียอีกบ่
อยากได้อยู่แม่
ได้ก็รีบการ
รอเอา รอรอเอาได้ได้เอาแม่ได้เมียเลย
สวยสวยสวยมาเอากับลูกนี่สวยมาเอากับลูกนี่เราอยากได้เมียอีกเราสิข้านนี่
ได้เมียเลยใช่ไหมแม่ โอ้อยากได้แล้วแม่อยากมีลูกสักสามคนห้าคน
เออจะภาวนาให้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
เออครับ
อยากได้ห้าคนแม่
เออได้ได้เดี๋ยวแม่
เมียคนเดียวเมียคนเดียว <laughs> ลูก โอเคครับผมบ๊ายบายครับ